แอมตอนนี้ก็ Pixel Piece ทำการเปิดมาแล้วนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนี่ บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ วันนี้เป็นหน้าโหลดเกม Underwater จัดๆนะครับ เหมือนแบบอยู่ใต้ทะเลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดเล่นกันดีกว่านะผู้ชมมา Customize นะครับผมมาที่ Customize ก่อนเลยนะครับ มันมีอะไรวะ อันนี้น่าเป็นเซตตัวละครนะครับ แต่ว่าเซตตัวละครผมมีอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ต้องไปเซตนะครับ เพราะว่าเราเซตไว้ตั้งแต่ตอน beta แล้วนั่นเองนะคุณผู้ชม มากด play เลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเชี่ยอะไรวะเนี่ย Join World Join Hub เอ่อ อันนี้ไม่รู้ว่าต้องเป็นอันไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะครับ ได้เป็น Join World หรือเปล่า ผมขอ Join World แล้วกันนะครับ โอเค เป็น Join World นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ โอ้โห โคตรดี อันนี้ก็ทำมาดีจริงนะครับ ของจริงที่ผมไม่ได้เล่นไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ Pixel Piece ครับ หน้าโหลดอย่างเท่เลย Welcome Pixel Piece Tutorial สวัสดี player วันนี้ฉันจะมาสอน basic และการเล่นพื้นฐานนะ โอ้เหมือนจะมีสอนเล่นพื้นฐานด้วยนะครับ เหมือนเป็น ว้าว ดูดประมาณนี้เลยนะครับ left control ultimate ก็คือ shift lock นี่นะครับ run ก็คือกดเอ่อ left shift นะครับ dodge นี่ Q อันนี้น่าจะเป็นแบบพื้นฐานที่สอนเล่นก็รู้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ข้ามได้เลยนะ ดีมาก โอเคนะครับ เรากดนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม เออตรงนี้มีแบบว่าตัวตัวเดียวด้วยนะครับ อีกแล้ว โอเค ก็จะเป็นบอกว่า stack อะไรพวกนี้มันคืออะไรนะครับ พวกหลอดแต่ละอย่างไว้ทำอะไรนะครับอะไรมานี้เนาะ แล้วก็ค่าเงินนะครับ แล้วก็เป็นเข็มทิศนะครับผม แต่เราไม่สนใจเรื่องนี้นะครับ เราปล่อยผ่านนะครับเพราะว่าผมเล่นไปแล้วนั่นเองนะครับ เลยจะรู้ว่าไหนเป็นอะไรเนาะ โอเค congratulation เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเองนะคุณผู้ชมในการเรียนนะครับ โอเค กด done เลยแล้วกันนะ ว้าว dude เซิร์ฟมี สิบสอง คนหรือเปล่า โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Pixel Piece นะคุณผู้ชมนะครับโอเคพร้อมกับมีเผาด้วยโอเคนะครับ นี่คือ map Pixel Piece เลยครับ หรือว่าเป็น map One Piece ที่ไปในทาง Pixel เลยนะคุณผู้ชมนะครับแม่นะครับ แล้วก็คลิปตัวนี้นะครับ เราจะมาแบบบอกนะครับว่า Pixel Piece นะครับเปิดหรือยังนะครับ วันนี้ Pixel Piece เปิดแล้วนะคุณผู้ชมนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะ Pixel Piece เปิดเล่นเป็นทางการแล้วนะครับนะตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนที่ active นะตอนนี้คือเยอะมากนะคุณผู้ชมโคตรเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โอเคนะครับสำหรับเอ่อการเล่นเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเล่นไม่ยากนะคุณผู้ชมก็เราไปรับ quest แล้วก็ตีมอนนะครับอะไรมานี้นะคุณผู้ชมเหมือนกับเกมฟาร์มปกติเลยนะครับผมนะฮะอุ้ยแต่มันปรับเปลี่ยนจาก beta นึงว่ะก็คือมันแบบมีเพิ่มไม้ขึ้นมา คือเราไปรับ quest เราก็ทำการเอ่อทำการเล่นนะครับเหมือนเกมปกติเลยนะครับนี่เลเวลหนึ่งใช่ไหมกับกาบิเนาะแล้วก็กดชัวนะครับมาแล้วก็ทำการไปตีมอนนะครับพวกนี้นะคุณผู้ชมตีมอนพวกนี้นะครับอะไรมานี้นะครับเดี๋ยวรอมอนเกิดก่อนเพราะว่าตอนนี้คนฟาร์มเยอะมากคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมตีมอนตัวนี้ละกัน bandit นะชึบ โอเคได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นเกมที่เล่นแบบฟาร์มวิวอะไรมานี้นะครับเหมือนปกติเลยเหมือน Blox Fruits เหมือน King Legacy เลยนะครับไม่ต่างกันเนาะเล่นง่ายนะแบบนี้เล่นง่ายนี่ แล้วแต่ละคนแต่งตัวโคตรเท่อะมีดาบคาตานะแล้วด้วยโอ้โหทรงผมไม่สดซุงโกคุณเลยว่ะมีเผ่าด้วยนะครับ ซึ่งเผ่าสามารถเปลี่ยนได้ในหน้าของเอ่อที่เข้าเกมมาเลยนะครับ หน้าเมนูเลยนะครับ แล้วก็ เอฟ พี เอส มีบอกด้วยนะครับว่ารันเท่าไหร่ ถ้าคุณเปิด อาร์ บี เอ็กซ์ Unlock ก็จะเป็นมากกว่านี้นะคุณผู้ชมแบบ Unlimit เนาะโดยรวมโดยรวมแล้วผมไม่รู้ว่าเกมนี้ lag หรือเปล่านะครับถ้าเล่นในโทรศัพท์แต่ก็ใครอยากไปเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะครับในโทรศัพท์ว่าในโทรศัพท์เล่นได้เหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนะครับเผื่อใครจะเอาโค้ดไปทำการฟาร์มหรือว่าเอาไปทำการเล่นนะครับ ก็มาที่นะครับตัว M นะครับแล้วก็ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ มันจะมีเป็นโค้ดเฮียอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับผมนะครับโดยโค้ดจะมีแค่โค้ดเดียวก่อนนะครับคือโค้ด release นะคุณผู้ชมเป็นโค้ดแบบปล่อยเกมอะไรมานี้นะครับก็จะมานี้นะครับกดไปก็จะได้เป็นของนะคุณผู้ชมนะครับต้องมีนี่ด้วยนะครับแบบนี้โอเคนะครับได้ห้าร้อยโกนะครับห้าร้อยโกไปทำอะไรได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ shop เลยนะครับเอาไปซื้อของได้นะคุณผู้ชมนะครับนี่คือเกมที่มันทำมาดีจริงเว้ยคือมันเป็นเกมแนวพิกเซลที่ผมชอบนะเออทำมาดีจริงๆครับไม่ต้องห่วงครับช่องเราทำเกมนี้ยาวๆได้แน่ <laughs> บอกเลยนะครับโอเคครับสิคาตานะซื้อได้นะครับในราคาห้าสิบนะคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปที่ inventory กันนะครับแล้วก็ออกมานะคุณผู้ชมนี่นะครับคลาสสิกคาตานะนี่เลยนะครับใครใครจะแบบว่าเล่นเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ใส่โค้ดก่อนแล้วก็ซื้อคาตานะนะครับแล้วก็ไปฟาร์มตรงเลเวลหนึ่งนะครับจะได้แบบดูดีหน่อยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ซื้อพวกนี้ไว้ด้วยก็ได้นะครับพวกแบบ shell post อะไรเนี้ย pixel post อะไรพวกนี้ก็ซื้อหมดเลยนะคุณผู้ชมนะซื้อไว้นะครับเรือเราโพสก็ซื้อไว้นะครับแล้วก็ซื้อพวกนี้ไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมทั้งหมดเลยนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อไว้หมดเลยนะเพราะว่ามันต้องใช้นะคุณผู้ชมนะครับซื้อไว้ให้หมดเลยนะครับเลยมานี้เนาะโอเคนะครับซื้อให้หมดราคาถูกมากนะครับไม่กี่บาทเองนะครับ แล้วก็จะมี game pass ประมาณนี้นะครับ มีเรือสไตรเกอร์โบสนะครับ แล้วก็ Smoke Cursor นะครับ ก็คูณสอง เอ็กซ์ พี Emote Pack อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ Pixel Bag ที่เอาไว้เก็บผลปีศาจนะครับผม โอเคนะครับ ก็จะมีมานี้นะคุณผู้ชมนะครับ ก็เล่นไม่ยากนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็เล่นง่ายมากเลยนะคุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าใครเล่นยากก็เอาดีไม่รู้เหมือนกันนะ โหมดด้วยนะครับสามารถกดได้นะครับในตัว B นะคุณผู้ชมกดใช้ได้นะครับเลยมานี้โอเค นี่นะครับ นี่เป็นไงเนาะครับก็ Pixel Piece นะครับ ใครอยากมาเล่นก็ลองเล่นได้กันเลยนะครับ ในตอนนี้อย่าลืมใส่โค้ด release เพื่อเอาไปซื้อคาตานะกับของ shell boat อะไรต่างๆด้วยนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรใน Pixel Piece ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับในคลิปใต้ล่างโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye see you again ฮะ